ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะ จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาพัฒนา ห้า ภาค เราทำความดีด้วยหัวใจ และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวีระเลิกวานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการจิตอาสาพัฒนา ห้า ภาค สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราทำความดีด้วยหัวใจจังหวัดสกลนคร และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองสกลนคร
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ อำเภอเมืองสกลนคร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน ทั้งนี้จังหวัดสกลนครร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการจิตอาสาพัฒนาในครั้งนี้ ประกอบด้วย หก กิจกรรม ได้แก่ ปลูกต้นไม้ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ปรับปรุงเสาหลักทาง ขออภัยครับ ปรับปรุงเสาหลักนำทางคอนกรีตถนนในโครงการอ่างเก็บน้ำ กำจัดวัชพืชลอยน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดโดยรอบบริเวณโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และพัฒนาคลองส่งน้ำเพื่อความสะอาดสวยงาม สามารถระบายน้ำได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น